ใครที่สนใจเติมทองแบบราคาถูกนะให้ทักไปที่เพจ OverTopup นะฮะเติมแบบ ID Pass ปลอดภัยไม่โดนแบนแน่นอนนะครับผมก็สามารถกดลิงก์เพจใต้คลิปนี้ได้เลยนะฮะโอเคสวัสดีครับผมอยู่กับผม TTKT Studio นะคลิปนี้มารีวิวนะครับผมไม่ใช่คนนี้ ชายผู้ยิงฟรีคิกสยบสิงห์บลูนะครับผมโคตรโหดเชี่ยฟรีคิกไม่โคตรโหดนะฮะก็คือ J. Ward-Prowse นะครับผมโอ้โหเท้าขวานะฟรีคิกโหดๆเลยนะครับผมนะฮะ Ward-Prowse สไตล์ก็จะเป็นตัวควบคุมทิศทางเกมนะครับผมควบคุมทิศทางเกมยืนตำแหน่งได้ก็คือกองกลางกลางรุกแล้วก็ปีกขวาได้เลยปีกขวาได้เพราะว่าไทยบอลทะลุช่องก็ดีเปิดบอลริมเส้นก็ได้คนนี้ stat นะครับผมทางรุก73บอลทรุน85เลี้ยงบอล78และบอลกับตัว80เรื่องการครองบอลก็ไม่ได้ดีเท่าไหร่แต่ส่งดูส่งบอลดิ ส่งสั้น87เปิดบอล90โอ้โหจะเปิดดีไปไหนยิงจะเสียยิงได้ด้วยนะ ลูกหม่งไม่ได้ลูกตั้งเตะ93ความโค้ง90นี่แหละไม่แปลกที่มันจะยิงฟรีคิกดีขนาดนั้นนะครับผม โอ้โห นะลูกตั้งเตะลูกฟรีคิกต้องคนนี้เลยว่ะเจ Ward-Prowse จริงๆนะเกมรับก็ได้ด้วยนะ73 tackling 73เหมือนกัน aggression 70 engagement 78นะครับผมโอ้โห speed 72 speed ต้น76ค่อนข้างช้าพลังงานยิง86นะแข็งแกร่ง70 balance 86 stamina 90บ้าไปแล้วโอ้โห เดี๋ยวนะเพื่อตันแค่97โอ้ขึ้นฟ้ากี่อย่างวะเนี่ย ค่าพลังที่ขึ้นสีฟ้านะมี1เปิดบอล ลูกตั้งเตะความโค้ง3นะแล้วก็ stamina 4อย่างขึ้นสีฟ้า90บวกบวก โอ้โห โอ้โห stamina เยอะมาก ตั้งแต่ความโค้งดีมากเปิดบอลดีมากคนนี้มันของจริงว่ะนะครับผมของจริงว่ะ skill ผมยิงลูกฮุกมาก่อนเลยนะ skill ยิงมาก่อนเลย ยิงลูกฮุกยิงไกลยิงน้ำต้องจับบอลเล่นบอลจังหวะเดียวแทงบอลทะลุช่องเปิดบอลพุ่งเปิดบอลจากริมเส้นส่งสั้นได้แม่นยำขึ้นตัดบอลแล้วก็กัปตันโอ้โห skill ยิงมาเต็ม skill เปิดมาครบไม่ว่าจะแทงบอลทะลุช่องหรือเปิดจากริมเส้นโอ้โห เจมส์ Ward-Prowse จริงๆตำแหน่งหลักมันคือกองกลางธรรมดานะแต่ก็ไหนๆก็ได้ไหนแล้วจับกลางรุกแม่งเลยจับแบบมึงต้องยิงให้ได้อะ skill ยิงมีขนาดนี้นะครับผมริมเส้นก็เล่นได้นะแต่ต้องเป็นตำแหน่ง L ไม่ใช่ L D R RMF เท่านั้นนะถ้ายืนฝั่งนี้ไม่ได้นะครับผมสูงไปสูงไปนะแต่กลางรุกได้นะครับผมโอเคมานะมา คนนี้จัดลงสนามดีกว่านะครับผมไปฮะโอเคผมมาเกมแรกสำหรับเจมส์ Ward-Prowse นะครับผม Ward-Prowse นะฮะสายยิงฟรีคิกสายเปิดมุมนะครับผมได้หมดคนนี้นะมาเกมเริ่มนะครับผมยิงตรงยิงไกลส่งบอลโอ้โหคือโคตรดีอ่ะ นะตัดบอลมาได้ครับผมพร้าวแต่ก็แหมนะครับผม ยังไม่ได้ยังไม่ได้ แล้วก็ stamina เยอะนะวิ่งวิ่งได้เลยอะคือจับไล่บอลได้สบายมาที่พร้าวผมไปตอกส้นมา มาที่เจซุสมาที่เจวอดพร้าวไปแล้วโอ้โห แต่มันบางแล้วก็ช้านะครับผมโอ้โห บอลถึงก่อน เอาเหล็กอีกแล้วนะ มาที่เจวอดพร้าวผม ฝากคนนี้ก่อนมา ขึ้นเกมเดือดๆนะครับผม ขึ้นเกมเดือดๆพร้าววิ่งแล้ว ยังไม่ถึงลูกนี้มาที่วอดพร้าวผม ไปซาอุเกียต วอดพร้าวฝากให้เฟรันตอเรส วอดพร้าวอีกแล้วพลิกเข้าใน ไปนู่นก่อนแล้วกันนะครับโอ้โหลูกนี้ไม่ถึงครับผม ที่เจซุส วอดพร้าวไปดีครับผมเฟรันตอเรสนะ ตอเรสยังไงถึง ล็อกหนึ่งที เจอเตะไป 2-3 ที นะครับผม วอดพร้าวถึงก่อนฝากไม่ถึงนะฮะ โอเคผมจบเกมครึ่งแรกครับผมก็ยังไม่ค่อยมีผลงานที่โดดเด่นสักเท่าไหร่นะครับผมยังไม่ค่อยมีผลงานสักเท่าไหร่ยังไม่จ่ายติดอยู่นะอาจจะจ่ายไม่ถึงอะไรเงี้ยนะครับผมโอเค นะมาเกมครึ่งหลังนะครับผมแต่ก็ได้บอลเยอะแหละแต่ รู้สึกว่ามันยังไม่เข้าที่เข้าทางสักเท่าไหร่อันนี้ มาที่พร้าว วอดพร้าวแทงลูกนิ้วโห นะฮะ โคตรดี ดีมาที่ เซลครับผมวอดพร้าวคลิกเข้าไหนจะเวกยังได้อยู่ นะโหดเกินเอาถึงอย่างนี้ยิง รับสบาย นะฮะ มาที่วอดพร้าวผม เจซุส คืนแทงไปเลยโอ้โหริมเส้นแม่งออกมาดีมากอ่ะ ก็จ่ายริมเส้นโคตรดีเอ้าลูกนี้ สิง มาที่วอดพร้าวผม ปากร ไปนู่น คืน ไป ติดอีกแล้ว นะ มาที่ วอดพร้าวยิงก่อนละกันติดเซฟนะครับผม ที่วอดพร้าวผมฝาก คืนแทงบอลจ่ายบอลสวยนะเอาจริงอุ้ยโดนลูกนี้โดนเซฟก่อน ปาดกลับมาวัดพร้าวไม่ถึงนะ มาที่วัดพร้าวถึงก่อนฝาก แทงไปเลยล้ำหน้าหรือเปล่าวะ ล้ำหน้าหรือเปล่าโอ้โหล้ำหน้าไปแล้วนะครับผม โอ้โหวิ่งนิดเดียวเท่านั้นนะครับผมวัดพร้าวเกมตึงจัดในเกมนี้นะแต่เกมครึ่งหลังมาก็ทำได้ค่อนข้างดีขึ้นนะครับผมวัดพร้าวมีจังหวะเชื่อมเกมจ่ายบอลริมเส้นโคตรดี นะคือจ่ายออกริมเส้นนะโอเคผมจบเกมแรกก็ยังทำอะไรกันไม่ได้เกมนี้ก็ยังติดขัดอยู่นะผมว่าวัดพร้าวโอกาสฟรีคิกกับเปิดมุมยังไม่มีนะครับผมยังไม่มี นะฮะถ้ามีก็น่าจะได้เสียวกันแหละนะครับผมนะเจมส์วัดพร้าวแต่เกมนี้ก็ไม่ได้แย่นะเป็นตัวจ่ายออกริมเส้นให้เพื่อนแบบพวกปีกอะไรเงี้ยทำได้ดีมากๆเลยนะเกมนี้ได้ไปเท่าไหร่ เกมนี้ได้ไปเท่าไหร่ได้ไป6ก็ถือว่ากลางๆนะเกมตึงๆนะครับผม
Thanks to Jim alongside me, and as the fans make their way home, so
ได้ไป6ในเกม นี้โอ เคต่อเกมที่ 2 กันนะครับผมไปฮะโอเคผมมาเกม ที่ 2ของ
well, a very warm welcome to you on this most pleasantly clear evening.
เจมส์ Ward-Prowse เกมแรกก็ถือว่า กลางนะยังไม่ค่อยมีโอกาสได้เปิดกับ
Conditions absolutely beautiful.
ได้ฟรีคิกเลยนะครับผมแต่โดยรวม
Perfect for the beautiful game.
แล้ว
Temperatures are kind as well.
ในสไตล์ควบคุมที่หลังเกมก็ถือว่าทำได้ดีเพราะว่าจ่ายบอลออก
No doubt playing a hand in high attendance levels as well as an elevated level of anticipation here.
ริมเส้นได้โคตรดีเลย นะ มา เกมนี้เกมที่ 2สำหรับเจมส์วอร์ดพราวฝาก
Surely this is the hot ticket going around in this neck of the woods.
ไป ไป ถึง
It surely must be.
อะไรอะไรวะเนี่ย จ่ายบอลไม่ค่อยตรงกันเหลือเกินเจมส์ Ward-Prowse ผมมา ได้บอล ฝากให้เฟรันตอเรส
And now the breakaway.
ขึ้นหน้าเลยครับผม ไม่ถึงลูกนี้
Oh, that's well spotted.
ที่เฟรันเอ้
Just didn't work out the run that he made.
ยไม่ใช่เฟรันดิ อยู่นี่ครับผมเฟรันตอเรสอยู่ นี่
The game is full of ifs and buts.
นะเจมส์ Ward-Prowse วิ่งแล้ว
If only the pass could have completed its journey.
ไม่ถึง เอ้าไม่ได้อีก ปั๊มได้ไหมยังอะเจมส์ Ward-Prowse ไปริมเส้นแล้วกันนะครับผม ก็ยังไม่ถึง ลูกนี้เจมส์
Passer is loose.
Ward-Prowse ผมได้บอลฮะ ไป
Now it's Grimaldo.
ไป ออกริมเส้น ฝากเจมส์ Ward-Prowse ถึง
Pedri.
ไปฮะ ไปรีไปเจมส์ Ward-Prowse ลูกนี้ทันเหรอเอ้ยนึกว่า
And Gabriel Jesus.
ทัน
Gets across to intercept that.
เอ้าเกือบได้ครับผมแม่ประมาท เจมส์ Ward-Prowse เหมือนเดิมฮะ มาออกริมเส้นก่อนแล้วกันข้างหน้าไม่ไหว
Ferran Torres.
จ่ายคืนมา คืนไป
And that has left him in a heap.
เกือบหลุดเหมือนกันมาที่ซาอูครับผมเจมส์ Ward-Prowse ฝั่งนี้ไป
Ward-Prowse.
ขึ้นหน้าออกริม เส้น
Played out to the left flank.
เจมส์ Ward-Prowse มา
Played back in.
ชิง
Gerard Moreno.
โอ้โหหมดแต่เล่นท่านะครับผมโมเรโน่
Terrific save from the keeper.
มาที่เจมส์ Ward-Prowse
Well, you can't ask for much more than that.
มงมาเปรีฮะ
A difficult moment he simply had to deal with.
ฝาก คืน ไปริมเส้น ได้ไหมโอ้โห ทำไมมันไม่จ่ายจังหวะเดียววะโอเคผมจบเกมครึ่งแรกโอ้เกมนี้ตึงจัด
There's the end of the first half. So neither team has broken through,
พาบอลขึ้นหน้าไม่ ได้เลยนะครับ ผม
but it's certainly not for the want of trying.
โอ้โหโคตรตึงเกมนี้
It's been an interesting game.
นะ
Well, they look lost for ideas and lacking in talent, which of all contributes to a chronic case of impotence.
โอเคเกมครึ่งหลังสำหรับ เจมส์ Ward-Prowse นะเกมนี้ก็ ยังไม่ได้มีการยิงฟรี คิกเลยนะ นะครับผม คือถ้าเล่นจริงๆอ่ะมันโอกาสที่จะฟรี
An intriguing half,
คิกค่อนข้างยาก
only in goals.
นะอาจจะเปิด 2-3 เกมยิงทีอะไรอย่างเงี้ยแต่เปิดมุมก็จะบ่อยหน่อยแหละ
The score 0-0.
นะฮะ
So we're just set.
มาที่พร้าว
Didn't deliver as we'd hoped.
ไป
Lots of effort, but a lack of quality with the finishing has left us hoping that someone can step up and produce something a little more magical.
ไป คืนลูกอย่างนี้แหละชอบมาแล้ว ผมริมเส้น ริม เส้น ปาดมาลูกนี้ ดึงเข้าในได้ไหมโอ้โหล้มไปแล้วนะครับผม
Now that's a fine challenge.
มันบางจริงๆว่ะ นะ ที่เจมส์ Ward-Prowse พลิกโอ้โหจะพลิกตัวแล้วนะ
Wasn't good enough. And it's Ward-Prowse.
เจอกันมาเซทีอ้าวดักได้อยู่นะไปเลยละการ ยังไม่ถึงอีกเจมส์ Ward-Prowse
Ward-Prowse.
จะเวกก็ยังไม่ได้ครับผมเจมส์ Ward-Prowse อีกที
Very few chances to talk of, Jim.
ไป มา
Defence is, it seems, on top here.
ทำไมมันเล่นยากจังวะเจมส์
Well, I to
Ward-Prowse ไปอีกแล้วริมเส้นโอ้โหลูกนี้ จ่าย
Steered out wide, but he won't reach that one.
ถามว่าดีไหมมันมีคนดักอยู่อะนะมาที่เฟรันตา เรส
Played out to the right.
เจมส์ Ward-Prowse วิ่งถึงโอ้โห
Ward-Prowse.
ไปยากเหมือนกันนะ ครับผม
Ward-Prowse is the number one contender, and he's done it again.
มาที่โมเรโน เจมส์ Ward-Prowse ลูกนี้ริมเส้นมี ริม เส้นมี
Now it's Ferran Torres.
ตรงกลางเจมส์ Ward-Prowse ลูกนี้จ่อเรียบร้อยไปดีโอ้โห
It's a fabulous chance.
นะครับผมนะพาบอลขึ้นเองยิงเองครับผมลูกนี้
No time at all.
ฟรีคิก ไม่ต้องครับผมจ่อๆอย่าง
Yeah, and analysis of the goal should take a back seat to the importance of a
นี้ ถ้าไม่ เข้าก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้ว เจมส์ Ward-Prowse นะมันลูกแรกฮะกว่าจะมา
committed reaction. This is wonderful to watch.
ได้ ค่อนข้างนานเลยครับผม โอ้โห
With time and space aplenty, he was now going for this.
นะฮะ พาบอลขึ้น หน้าและลูกชิ่งคื
Well, it doesn't have to look spectacular.
อดีอะนะแต่ฟรีคิกยังไม่ได้ยิงเลยเนี่ย
Why complicate simplicity?
เอาจริงๆจะจบเกมอยู่แล้ว มาที่เจมส์ Ward-Prowse ไป
Well, both sides might have to settle for a draw here, although there's still a chance
ขึ้นหน้า โอ้โหตรงกลางไม่มี ใคร แทงไปดีอู้สวยงามลูกนี้หลุดไปแล้วซาอุยิเกต
split.
จะยิงยังไงครับผมตอกส้นมาถึงไหมไม่ถึงอีกเอ้า
He's shifting through the gears here.
ส่งมาติดเจมส์ Ward-Prowse ยังได้อยู่โอ้โหเล่นยากไปอีก
Hakimi. Saul
นะครับผม
out to the right.
ลูกนี้ขอละกัน
Ward-Prowse looking to get on the
โค้งๆขึ้นมงโอ้โหชนคานไปอีกนะครับผม
So nearly the total turnaround.
โอ้โห เจมส์ Ward-Prowse เปิดสวยมากครับผม
They simply ran out of time.
คนมงชนคาน
It has ended all square.
โอ้โห นะตึงเปรี้ยแต่โอกาสเปิด
Well, no winner here, but an intriguing game.
มงบฟรีคิกเนี่ยยัง ไม่มีเลยฮะ
The result probably a fair reflection.
โอ้โหจบเกมที่2 ครับผม
It has finished all square.
นะฮะเ สมออยู่ที่ 1-1 นะครับ
And notably, neither side incurred a booking today.
ผมโอ้ครองบอล 50-50เลยนะ
That doesn't happen
จะโอ้โหเล่นดีสุดใน
very often these days.
ทีมอะเกมเนี้ยก็
Your reflections then, Jim?
คือเล่นดีสุด อะนะครับผม
Well, neither side could get over the line here.
เจมส์ Ward-Prowse นะ
Perhaps one team might be happier, but
โอ้โห อย่างชอบเลยว่ะ
at the final reckoning, it's honours even and no complaints.
คือฟรีคิกยังไม่มีเลยนะเอาจริง ฟรีคิกยังไม่มี เลย
Thanks to Jim. We both wish you a very good evening.
นะฮะ มา ลูกนี้หรือเปล่าไม่ใช่นี่โดนยิง นะโดนก่อนด้วยนะ นะ ลูกนี้หรือเปล่าไม่ใช่ ไม่ใช่อีก ลูกนี้ครับผมเนี่ยโอ้โหขอและขอส่งมาอย่างนี้ซ้ายยิงเปๆแบบเน้นๆเลยครับผมคือเล่นทางเลยนะครับผมเอาชัวร์นะ เจมส์ Ward-Prowse นะครับผมนะฮะโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมเจมส์ Ward-Prowse รอยิงฟรีคิกคงไม่ได้ยิงอ่ะ <laughs> ยากเหลือเกิน <laughs> ผมไม่ได้ยิงฟรีคิกหน้าโกนานมากหลายสิบเกมแล้ว นะครับผมโอเคแต่ก็ถือว่าเป็นตัวที่ยิงได้นะฟรีคิกยิงได้ดีด้วยนะยิงได้ดีด้วยเชื่อมเกมดีควบคุมทิศทางบอลได้ดีนะแต่ถ้าใครจะจับแบบสำรองเพื่อแบบลงฟรีคิกโดยเฉพาะก็ถือว่าได้เหมือนกันนะตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัวยิงฟรีคิกที่ดีนะถึงจะไม่เคยยิงก็เถอะแต่น่าจะดีอ่ะน่าจะดีเพราะว่าปีนี้ยิงฟรีคิกค่อนข้างยากนะครับผมขนาดเมสซี่ยังยิงยากเลยเอาจริงนะโอเคประมาณนี้แล้วกันสำหรับเจมส์ Ward-Prowse นะครับผมนะก็ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะฮะวันนี้ไปละบ๊ายบาย let's go.